สวัสดีครับมองเซียนบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับนิวคาสเซิลลงสนามเวลา 23:30 น.นะครับสามารถไปร่วมสนุกได้ที่ @siam212 สำหรับสมาชิกใหม่รับเพิ่ม 120% ทักเพิ่มเพื่อนเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยครับโดยเจ้าถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับปัจจุบันลงสนามมา15นัดมี27คะแนนส่วนนิวคาสเซิลนะครับ15นัด26คะแนนครับผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับสเปอร์เสมอ1แพ้ไปถึง4ล่าสุดเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮม1-2ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับ5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับล่าสุดบุกแพ้เอเวอร์ตัน0-3โดยสถิติการพบกันของคู่นี้ครับ5ครั้งหลังสุดที่พบกันเป็นทางนิวคาสเซิลชนะ2ครั้งนะครับสเปอร์ชนะ2ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน1ครั้งครับซึ่งความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นสเปอร์ตัวเจ็บยังคงหน้าเดิมๆนะครับทั้งฟันเดอร์เฟน เจมแมดดิสัน เบนทันคู เอริกไดเยอร์นะครับโดยวันนี้เนี่ยก็ยังคงหวังไว้ที่แนวรุกอย่างซองฮึงมินนะครับเดยันคูลูเซฟสกี้ เบเนนจอห์นสัน แล้วก็กองกลางอย่างโจนี่โรเซลโซส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับวันนี้ก็คงจะยึดชุดเดิมๆนะครับตัวรุกมีอีซัก อัลมิรอน แอนโทนีกอร์ดอนนะครับกองกลางก็บูโน่กิมาไลกับโจลินตองซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้ครับฟอร์มการเล่นช่วงหลังสเปอร์ไม่ค่อยดีนะครับแต่นิวคาสเซิลเองเกมยังก็ดูมีปัญหาครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยดูแล้วไม่ง่ายนะครับกับการที่จะบุกมาเก็บแต้มจากสเปอร์กลับออกไปได้ซึ่งแนวโน้มคู่นี้มีโอกาสที่น่าจะจบด้วยการเสมอกันไปครับสกอร์จะเสมอกันไป1-1